สวัสดีค่ะครูทิพย์โมเดิร์นโฮมดีไซน์นะคะครูทิพย์เปิดคอร์สนะคะ วันที่ 31 สิงหาคม แล้วก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 กันยายนนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นคอร์สเรียนที่บ้านครูทิพย์นะคะ ใครสนใจอยากเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะ เกี่ยวกับผ้าม่านนะคะ หรือว่าม่านหลุยนะคะ มีทุกแบบทุกชนิดเลยนะคะ สามารถเรียนรู้กันได้ที่นี่นะคะครูทิพย์เปิดสอนอยู่นะคะ คอร์สเรียน 3 วันนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาสมัครได้เลยนะคะที่นี่นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 0851552221 นะคะ เวลาเรียนนะคะ 9 โมงเช้านะคะ ถึงบ่าย 3 โมงนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ วันที่18 นะคะ วันที่ 18 กันยายนครูทิพย์จะลงภาคใต้นะคะ ใครที่อยู่ภาคใต้มาเจอกันนะคะครูทิพย์เปิดคอร์สสอนนะคะ การขยายธุรกิจผ้าม่านนะคะ แล้วก็การขาย ผ้าม่านทุกชนิดเลยนะคะ มีอยู่ในคอร์สนั้นนะคะ ค่าคอร์สนะคะอยู่ที่ ปกตินะคะอยู่ที่ 12,000 ครูทิพย์ลดเหลืออยู่ที่ 9,000 บาท 9,500 บาทนะคะจำได้บ้างไม่ได้ 9,500 บาทนะคะ มาเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ แล้วทิพย์ก็จะ บอกว่าภูเก็ตสถานที่อยู่ตรงไหนอีกที่หนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนมาเจอกันนะคะ บุ๊กเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์โทรครูทิพย์นะคะ หรือว่า LINE หรือว่า Facebook ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ติดตามครูทิพย์แล้วก็มาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย